มาทำบะหมี่แห้งหมูแดงไว้ทำทานกันที่บ้านง่ายๆนะคะ สูตรนี้ง่ายมากเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยนะทำไม่ยากเลยนะคะบะหมี่แห้งตัวนี้นะอ่ะอันนี้เป็นผงหมูแดงแม่โอซื้อสำเร็จมาเลยเห็นไหมใส่น้ำผสมลงไปคนให้ผงกับน้ำเข้ากันดีนำหมูสันคอนะคะสันคอหมูนะแม่โอใช้อยู่หนึ่งกิโลหมักไปค่ะหมักไปสักหนึ่งอ่าสองถึงสามชั่วโมงอ่ะแล้วทีนี้พอได้ที่แล้วมาย่างในกระทะแบบนี้เลยนะคะ กระทะก็เป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้เนาะย่างง่ายดีนะคะ ใครจะเข้าในเตาอบก็ได้ แต่เข้าในเตาอบเราจะไม่ได้น้ำซอสของเขานะคะอ่ะพอย่างเสร็จเรียบร้อยหยิบออกมาเลยค่ะหนีบออกมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะ ทำขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำซอสราดนะคะ นี่เป็นรากผักชีกับกระเทียมโขลกให้เข้ากันพอละเอียดนิดนึงนะ ไม่ต้องละเอียดแบบเละมากนะแล้วทีนี้นำซอสน้ำซอสหมูแดงที่เราหมักหมูไว้นะคะ ที่เหลือนะ มาเทใส่แบบนี้นะ แล้วทีนี้ก็ปรุงรสนิดนึงนะ ใส่น้ำมันหอยลงไปจ้ะ นี่ใส่น้ำมันหอยลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะอ่ะพอใส่ซีอิ๊วขาวเสร็จเรียบร้อยตามด้วยน้ำตาลอีกสักหนึ่งช้อนแบบนี้เนาะแล้วทีนี้เราจะเคี่ยวไปจนข้นหนืดอ่ะโอเค พอทำซอสเสร็จเรามาเจียวกระเทียมนะ อันนี้เราจะเอาน้ำมัน กระเทียมเจียวนะคะ เจียวกระเทียมก็ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใช้ไฟ อ่อนไปเลยนะ พอเขาเหลืองได้แบบนี้ก็พักให้สะเด็ดน้ำมันนะ การเจียวกระเทียมเนี่ยถ้าเกิดอยากให้สีสวยก็คนนิดนึงนะอ่าโอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อมาลวกกวางตุ้งค่ะ ผักกวางตุ้งเอาที่เป็นต้นใหญ่นะไม่ต้องเอาต้นดอกนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะมาลวกเส้น หมี่เหลืองนะคะ ในคลิปแม่โอแถวบ้านแม่โอมีเส้นข้าวซอยเนาะอ่ะแม่โอชอบเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลวกจนเส้นสุกเสร็จเรียบร้อยก็ตักขึ้นค่ะ ตักขึ้นออกมาแบบนี้เลยเห็นไหม แล้วทีนี้คลุกน้ำมันหอมเจียวเออคลุกน้ำมันกระเทียมเจียวเลยค่ะ เพื่อให้มีความหอมและเส้นของเราจะได้ไม่ติดกันนะคะ เห็นไหมหมูแดงออกมาสวยงามนะคะ สวยงามมากอ่ะหั่นหมูแดงเสร็จเรียบร้อยมาจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ใส่เป็นถ้วยแบบนี้กินง่ายนะคะ หรือว่าก็แล้วแต่เลยอันนี้การจัดเสิร์ฟไม่ไม่มีปัญหานะคะ ก็รองด้วยผักน้อยนะคะ ผักก็ผักสลัดนี่แหละนะคะ เพื่อความ แบบว่ามีผักสดนิดนึงอ่ะอันนี้ใส่เส้นลงไปค่ะหนีบเส้นใส่ลงไปนะ ต้องรอให้เส้นเย็นนิดนึงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ผักลวกกวางตุ้งลวกของเราไปนะ โปะไปนะ ทีนี้ก็พอใส่ผักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาตามด้วยหมูแดงนะ หมูแดงหั่นชิ้นแบบนี้โปะข้างหน้าเส้นแบบนี้นะ เมนูนี้เด็กๆที่บ้านชอบมากเห็นไหมซอสก็ราดลงไปค่ะโรยต้นหอมนิดนึงนะคะอ่าเสร็จละคลุกเคล้าก่อนรับประทานจะอร่อยมากนะคะ เพราะว่าทั้งน้ำซอสทั้งหมูเข้ากันเข้ากันเนาะ